ช่วงนี้บ้าตกปลาครับเลยสั่งอุปกรณ์ตกปลามาอีกแล้วครับนี่มาดูกันว่ามันคืออะไร แพ็คมาเป็นถุงอย่างนี้นะครับเป็นกระบอกอย่างนี้ครับคุณคิดว่ามันคืออะไรครับ มันก็คือ คันเบ็ดตกปลาครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าคันมันจะเป็นยังไง อันนี้ผมสั่งมาจากเตมูนะแพ็คมาดีเกินนี่ แพ็คมาดีเลยครับยี่ห้ออะไรเนี่ยออร่าอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> เฉือนกันก่อนนะครับนี่เฉือนกัน ตัวนี้ รอของประมาณเจ็ดวันครับ เดี๋ยวนี้ได้ไวนะของเตโมมันเป็นของอุ้ยเชี่ย ชิบหายแล้วโอ้เย็ดแค่ <laughs> โอ้น้ำตาไหล <laughs> ขาด ชิบหาย โอ้โห ไม่น่าเลย ไอเราก็นึกว่ามันจะมีพลาสติกหุ้ม เซ็งเป็ดครับเอา มีดเฉือน แหว่งเลยโอ้ เย้ไม่เป็นไร เอาไปถือสามันครับ หืม แกะออกมาครับ ยี่ห้ออ่านว่าอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก นี่ ขนาดหกฟุตนะ ขนาดหกฟุตครับตัวนี้ แต่เซ็งเป็ดเลยถุงขาดหืม ไม่น่าเลย นี่ไอ้นี่ไม่ต้องแปะมันแล้วครับนี่เอามาเอามาแปะตรงนี้ก่อนแล้วกัน มาดูกันครับ คันตัวนี้ได้มาประมาณสามร้อยนะไม่แพงครับแต่คุณต้องซื้อช่วงมันลดนะแต่สวยมากครับนี่สวยมากมีที่รัดให้อย่างนี้ด้วย นี่ นี่ รัดมันอย่างนี้เลยครับ โดยยี่ห้อมันเป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้คุณอ่านออกไหมผมก็อ่านไม่ออก ยี่ห้ออะไรเทคอะไรเทคเกอร์ เทคเกอร์ป่ะ T A K ป่ะแล้วก็ G E R ป่ะ เทคเจอร์ นี่ ส่วนตรงนี้ก็ นี่ไง รุ่นหัวเสือ นี่ครับหัวเสือเหลือง นี่ ไม่มีอะไรครับตัวงานมัน ตรงนี้ก็ยังเป็นห่อถุงพลาสติกสวยๆเลยครับ แกะให้ดูเลยครับซื้อมาใช้งานว่าจะเอาไปล่าไปล่าปลาใหญ่ แต่ว่าเราเป็นสายพกมอเตอร์ไซค์กันด้วยไง ก็เลยจะต้องหามันที่เล็กๆครับ แกะออกมาเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอามาใช้อ่ะอันนี้เป็นคันสปินนะ คันสปินก็ตรงนี้ก็จะเอาไว้ใส่ ใส่ตัว ตัวลอกนะนี่ เวลาหมุนก็จะมีแก๊ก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  อย่างนี้ครับแล้วก็ตรงตรงไกด์มันสวยนะ ไกด์มันสวยอยู่ครับนี่ตัวนี้ <coughs> เฉือนออกให้หมดเลย ต้องเฉือนดีๆหน่อยละ พลาดเลยตัดถุงแสว่ง ตรงนี้มันจะหลวมๆหน่อยนะอย่างเงี้ย หลวมๆไม่หลวมๆแบบไม่ได้ล็อกอะไรนะ เสียบไปสุดมันไม่ล็อกนะครับ มันถึงได้ให้ปลายตัวนี้มา เนี่ย ถึงได้ให้ปลายตัวนี้มาล็อกครับ ก็เวลายืดก็ค่อยๆยืดไปเนาะ ยืดทีละอันแล้วกัน ยืดปลายมันก่อน ค่อยๆยืดครับ เพราะว่าเขาบอกว่ารุ่นนี้มันย้วยอยู่นะ เนี่ย เวทมันอ่อนไง เนี่ย เวทมันอ่อนครับ เวทมันที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน ส่วนใหญ่มันจะมีเขียน นี่ ค่อยๆดึงไป แล้วก็เล็งให้ตรงเนาะ นี่ หกฟุตครับตัวนี้ เพราะว่าหกฟุตมันกำลังดีนะ มันกำลัง ตกได้ทั้งหน้าดินก็พอตกได้อยู่นะ หกฟุต อืม ยาวเลยครับ แล้วก็เล็งให้ตรง เนาะ ถือว่าโอเคอยู่ครับ คันหกฟุต เวทมันจะอ่อนๆนะ ปุ๊บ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  เวทมันอ่อนๆอยู่ ตัวงานไม่มีเขียนอะไรเลย แข็งแรงหรือเปล่าอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะ แต่ถือว่าสวยครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองไง ก็เลยไม่รู้ว่ามันแข็งแรงจริงหรือเปล่า เฮ้ย ตรงนี้สไลด์ได้อีกท่อนหนึ่งนี่หว่า นี่ สไลด์ตรงนี้ได้อีกท่อนหนึ่งครับ โอ้ ยังยัง โอ้โห ยังไม่หมด <laughs> สไลด์นี่ได้อีก โอ้ สไลด์ตรงนี้ได้อีกสองท่อนครับ นึกว่าหมดแล้ว นี่ไง ส่วนตรงนี้มันก็จะมีบอกมัน นี่ สปินหกศูนย์หนึ่ง ตัว S ก็คือสปินนะ หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง ก็คือหกฟุตนั่นแหละ หกฟุต ยู แอล ครับ คัน ยู แอล นี่ ส่วนนี้ยี่ห้อมัน Tiger ส่วนนี้ก็ น่าจะเป็นรุ่นครับ Tiger Win อืม ยู แอล ส่วนเวทอะไร อ๋อ นี่มีบอกอยู่ตรงนี้ครับ เวทมัน ลาย สองจุดแปด กรัม นี่ เป็นเวทมันหรือเปล่าเนี่ย สอง สองถึงสี่ ปอนด์ป่ะ นี่ สองถึงแปด กรัม นี่ ขนาดความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร Power ยู แอล Action F อันนี้ อันน่าจะเป็นสัญลักษณ์ฟ้าผ่า ฟ้าไม่ผ่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมเคย สัญลักษณ์อะไรวะ เกี่ยวกับฟ้าผ่านั่นแหละ ไม่ชัวร์นะ จำไม่ได้แล้ว เคย เคยเจอใน TikTok ใน YouTube แวบๆอยู่ไอ้สัญลักษณ์นี้ แต่จำไม่ได้ เดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ที่เหลือก็จะเป็นประมาณนี้ พอยืดแล้วมันก็จะยาวอย่างนี้เลยนะ เออ พอยืดยาวไปนู่น นี่ ก็เดี๋ยวไง เดี๋ยวเราไปรอละล่าสัตว์ใหญ่กัน ว่าผลประกอบการจะเป็นยังไง แล้วมาดูกันใหม่นะครับผม ไปละ